โอเค ลูกค้าที่ให้มาลงโปรแกรมให้นะครับ ก็ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะเข้าเล่นเกมให้ดูแล้วกันนะครับ มันเข้าเล่นได้อะแต่ว่า มันภาพมันแตกแล้วก็เด้งออกนะครับ ต้องเปลี่ยนการ์ดจอใหม่นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นการ์ดจอ ที่โอเคนะครับ แต่พอดูยี่ห้อการ์ดจอแล้วมันมันไม่โอเคแล้วล่ะ รอมันสักหน่อย เดี๋ยวจะเล่นให้ดู นะ เห็นไหม เห็นยัง เนี่ยมันเข้า เข้าเล่นได้ นะฮะ แต่ พอตอนเล่นไปสักพักหนึ่ง ภาพมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูเองนะ <laughs> เห็นไหม เนี่ยแล้วมันก็เด้งออก มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ โอเค ต้องเปลี่ยนการ์ดจอนะครับผม